ครับผมจะถ่ายทำ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ปี15นะครับ10 องค์นะครับ10 องค์นะครับ10 องค์นะครับดูก่อนนะครับ ถ่ายช้าๆนะครับ10 องค์ ให้ดูก่อน10 องค์นะครับ10 องค์นะครับ ดูก่อนชมกันก่อนนะครับ10 องค์ ที่นี่ผมจะ ยกขึ้นมาจับขึ้นมาให้ดูทีละองค์ทีละองค์กันนะครับ10 องค์นะครับ ถ้าชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอมาทำลายทำ add ไลน์เข้ามานะครับ ถ้าชอบองค์ไหนนะครับถ้าไม่ชอบก็แล้วกันไปนะครับ แท้เลยนะครับ ผมเอามาจากที่วัดเลยนะครับ ที่ผม ลงไปหลายๆคลิปนะครับ10 องค์นะครับเดี๋ยวผมจะ จับทีละองค์ขึ้นมาให้ดู นะครับ องค์แรกนะครับ นี่องค์แรก นะครับ องค์แรกนะครับ ดูด้านหลังเลยนะครับ ตะกรุดสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยายโทรศัพท์ใหญ่ๆหน่อยให้ดูนะครับถึงจะได้จะสักทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับองค์แรก องค์แรกนะครับ มีโค้ดศาลาโปเรียนแล้วก็มีโค้ดเลข3นะครับสวยงามจริงๆ แท้เลยนะครับดูนิ้วมือดูขาดูอะไรครับ ชิดกัน มือกระดกนะครับ องค์แรกนะครับตัวนี้ ตะกรุด1 ดอกนะครับตะกรุด1 ดอกนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สอง นะครับ สวยไหมครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าต้องการเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรที่หลังนะครับ บอกเบอร์โทรที่หลังนะครับทำ add ไลน์เข้ามา ID ไลน์เข้ามาเลยนะครับองค์นี้ก็ ศาลาโปเรียนแล้วก็มี โค้ดเลข3นะครับ องค์นี้นะครับ โอ้ นะครับ ตะกรุด1 ดอกนะครับ สวยนะครับ ดูของผมแล้วก็ดูเจ้าใหญ่ๆนะครับที่ขายราคาแพงๆก็ดูเลยนะครับองค์เดียวกันเลยนะครับ ดูเลยนะครับแท้เลยนะครับ ดูช้าๆนะครับ ดูนิ้วดู อะไรนะครับ ยันห้านะครับตะกรุด2ดอกตะกรุดโทน2ดอกนะครับ ยันนี่คมดีนะครับสุดยอดนะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับ ถ้าต้องการองค์ไหนก็แคปหน้าจอเลยนะครับ อยู่นี่10องค์นะครับ เดี๋ยวมีลูกอมด้วย2ลูกเดี๋ยวผมทีหลังเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดู นะครับ สวยไหมครับ ตัวตรงกลางนี่ตัวเป็นปู่ทิมอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วมียัน8ทิศอยู่ข้างล่างแล้วมียัน5อยู่ตรงกลางนะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ ดูยังไงก็แท้นะครับของแท้ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ดูก่อนนะครับ สวยไหมครับ ไหล่ข้างซ้ายไอ มีโคดเลข3แล้วก็มีโคดศาลาโปเรียนนะครับดูนิ้วเท้าสิครับ ชิดติดหัวเขา นะครับ ดูยันนะครับ ยันคมกริบเลยวัดละหารไร่แน่นอนเลยนะครับ ดูของผมแล้วดูเจ้าใหญ่ๆก็ได้นะครับที่เขาขายราคาแพงๆ แต่ผมไม่แพงนะครับ พอเช่าหาบูชาได้เท่าราคาเหมือนเดิมที่ ปล่อยๆไปนะครับ ตัวนี้ยัน5ตะกรุด5ยัน5นะครับ สีเขียว นะครับ สีอะไรก็ดูเองนะครับ สวยๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆงามจริงๆนะครับ นี่ไอ้นี้ ไม่มียันนะครับตัวไม่มียันเหลือสามองค์นะครับ เหลือ3องค์นะครับ คนที่สมุทรปราการเอาไป หมดนะครับที่ธนาคาร กสิกรนะครับ ที่ส่งไปทำลายมานะครับ องค์นี้ก็ไม่มียันนะครับมียัน5นะครับ ดูสิครับ สวยนะครับ นะครับชมก่อนดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ช้าๆให้ดูนะครับ องค์ที่10นะครับ องค์ที่9นะครับ องค์ที่3นะครับ ถ่ายมาองค์1องค์2องค์3องค์4องค์5นะครับถ่ายมา เรื่อยๆนะครับ สวยไหมครับ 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 นะครับ นี่เป็นลูกอมนะครับลูกอมขายไปแล้ว6 ดอก6 อันนะครับ ลูกชานหมากลูกอมนะครับตัวนี้ ไอ้นี้ลูกใหญ่นะครับ ก็พอดีพอดีนะครับลูกนี้เล็กหน่อยนะครับ องค์นี้เป็นปู่ทวดนะครับ เป็นปู่ทวด ไม่ใช่เนื้อนวโลหะนะครับ มันเป็น <laughs> เป็นเนื้อเหล็กไหลนะครับเป็นเนื้อเหล็กไหลเดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูนะครับว่าเหล็กไหลเป็นไงเนี่ยครับเป็น เนื้อเหล็กไหลนะครับ เป็นเนื้อเหล็กไหลนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อเหล็กไหลเลยนะครับ ไม่ใช่โลหะไม่ใช่โลหะไม่ใช่สำริดนะครับเป็นเนื้อเหล็กไหล นะครับปู่ทวดองค์นี้นะครับ นี่ก็เป็น ชุมกอนะครับ ชุมกอนะครับ สวยงามจริง หลังกาบหมากนะครับ มันคากรอบมันกรอบมันลายมันเลยมองไม่ชัดนะครับ ยังไงก็ปู่ทิมไว้แหละครับวันนี้ นะครับดูก่อนนะครับ ชอบองค์ไหนเราแคปหน้าจอเลยนะครับ วันละหารไรแท้ๆเลยนะครับ ดูครับ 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 สวยไหมครับ องค์นี้กุมารทองนอนข้างล่างนะครับ เนี่ยกุมารทองนอนข้างล่างนะครับนี่นอนข้างล่างนะครับ ไม่ได้นั่งเหมือนกับอย่างนี้นะครับไม่ได้ แบบนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนหรือว่าครูบาอาจารย์ สายปู่ทิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครูบาอาจารย์หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน นะครับ ผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ 0982907935 แล้วอีกเบอร์หนึ่ง 0809896531 ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ